สวัสดีครับตอบคำถามจากคลิปที่แล้วแบตเตอรี่ที่ใช้อัปเกรดแบตเตอรี่จากของเดิมจะเป็นนิกเกิลแคดเมียมพลังงานไม่ค่อยเยอะมากชาร์จช้าปลอดภัยไม่ระเบิดแต่ไม่ทันใจ ก็เลยสั่งซื้อ li-ion ขนาดพอดีตัววิธีดูเบอร์ก็วัดขนาดของใช้ที่เราต้องการจะยัดมันลงไป แล้วก็ไป search หาในแอปคร่าวๆ ใส่เลข หก ตัว เรียงตามความหนา ความกว้างและความยาว ก็จะได้มาแบบนี้ แล้วก็มาลองยัดดู ปรากฏว่ายัดได้ บันเทิงแล้วงานนี้ โอ้ดูนี่สิแม่สาวน้อย ใส่ตัวไหนดีนะ จะยัดทั้งหมดก็ดูจะลำบากต้องรื้อนาน ก็ใส่ตัวนี้ไปก่อนเล็กๆ ขี่ๆกันไป รวมเป็น พันห้าร้อย มิลลิแอม
แล้วทำไมนายไม่เอา หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มาใส่ง่าย ๆ ล่ะ
โอ้ไม่อย่าพูดแบบนั้นมันไม่สวยต้องตัดเฟรมเลยจะเน้นงานเนี้ยบกันนะเดวิดทำหยาบมาเยอะแล้วตายสินายจะไม่สนรูปลักษณ์ภายนอกมันบ้างเลยหรือไง เสร็จแล้วก็เชื่อมบัตรกรีต่อกันแบบวงจรขนาน วงจรชาร์จที่ผมอัปเกรดอยู่ในคลิปที่แล้วครับซ่อนไว้ด้านใต้กดกลับไปดูได้ หลังจากเชื่อมเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าที่ไทซีดูดูไทซีเห็นไหมพี่จะทำกินชาร์จเข้าปกติเวลาเต็มก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับอ่ะนี่เปิดติดใช้ได้ไม่ระเบิดตัดไฟได้ยาวๆครับไดโอดดับไฟลด speed ไว้มอเตอร์จะได้ไม่ร้อนมาก ชาร์จได้กับ power bank หรือโซลาร์เซลล์เงาไฟบ้านแล้วไปแล้วบ๊ายบาย